สวัสดีภูเก็ตวันที่ 2 ครับ วันนี้เราทานมื้อเช้ากันที่โนโวเทลโพคีธาราครับ อยู่ใน ตัวเมืองภูเก็ตนะครับ รายอาหารเป็นแบบบุฟเฟ่ต้องขอบอกว่าที่ โนโวเทลโพคีธาราเนี่ย ของกินมีให้เลือกเยอะมาก มีอาหารที่เป็นพื้นเมืองนะครับ ของที่นี่ก็จะเป็นหมี่สปัมที่เรากินกันเมื่อ EP 16 นะครับ แล้วก็มี ข้าวมันไก่อ๋ออร่อยเหมือนกันครับ ลองชิมดูแล้ว เช้าวันที่ 2 ครับ ก็ ลองมาทานบุฟเฟ่กันเดี๋ยวก่อนจะไปชิโนโปรตุกีส ตอนเย็นเดี๋ยวจะไปเช็คอินที่โนโวเทลกมาลาบีชนะครับ
อันนี้โนโวเทลอะไร
อันนี้โนโวเทลโพคินนะครับโพคินทารา อยู่ในเมืองภูเก็ต เดี๋ยวเราไปเมืองเก่าที่ชิโนโปรตุกีสก่อน ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ เจอกันที่ชิโนโปรตุกีส bye ให้คะแนนเรื่องเมนูอาหารผมให้ โนโวเทลโพคีธารายืนหนึ่งครับ สุดยอดเมนูเยอะมากจริงๆครับสำหรับวันนี้ เราจะไปกันที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ต หรือเรียกกันว่าชิโนโปรตุกีส ฮัลโหลชิโนโปรตุกีส เมืองเก่าภูเก็ตครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาด้วยรถส่วนตัวนะครับ หรือว่าเช่ารถมาจากสนามบินเนี่ยนะครับ มาเที่ยวเราสามารถจอดรถได้บริเวณวัดธรรมนิมิตร ตรงข้ามกับปั๊มเชล ถนนดีบุกนะครับ สามารถจอดรถบริเวณวัดและก็เดินเที่ยวย่านเมืองเก่าได้เลย สำหรับทริปนี้ เราจะเริ่มต้นที่ถนนดีบุกที่เราจอดรถนี่แหละ เราเดินไปตรงสี่แยก นะครับ จะมีเป็นตึกชิโนโปรตุกีสนะครับ แล้วก็ มีภาพ paint เป็นศิลปะพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่สวยงามมากๆ ให้ข้อคิดดีๆกับเรานะครับ เดินถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เตรียมเข้าไปเที่ยวในย่านเมืองเก่ากันครับ ตามมา บริเวณย่านเมืองเก่าก็จะมีหลายซอยนะครับ เราก็จะ plan ทริปให้เป็น one way ไปทางเดียว เราจะไม่ย้อนกลับทางเดิม ก็ซิกแซกนิดนึง แล้วก็เดินเป็นวงกลมนะครับ กลับไปที่จอดรถเราครับ ในย่านเมืองเก่าเนี่ยก็จะเป็นศิลปะ ตึกชิโนโปรตุกีสสามารถถ่ายรูปได้หลาย ๆ มุมเลยครับ ในระหว่าง เดินเที่ยวเนี่ย ไม่ต้องกลัวจะหิว จะเหนื่อยนะครับ เพราะว่ามีร้านค้าตลอดเส้นทางครับ ของที่ระลึกก็มีครับเป็นเสื้อเป็น ของพื้นเมืองของภูเก็ตก็มีขายมีจำหน่ายกันที่นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ศาลเจ้าแสงธรรมครับ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่อีกศาลหนึ่งของภูเก็ต มีอายุนับร้อยปีเลยนะครับ สร้างขึ้นเมื่อปี 2534 นานมากๆครับ ที่ศาลเจ้าก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งในย่านชิโนโปรตุกีสพวกเขาก็จะ paint เป็นประเพณีวัฒนธรรมจีนบริเวณสองข้างกำแพงที่เดินไปในศาลเจ้า ศาลเจ้าตั้งอยู่บนถนนพังงา ตรงข้ามกับร้านตู้กับข้าวครับ มาง่ายไม่ยากครับสำหรับขากลับผมบอกแล้วว่าเราจะเดินเป็นวันเวแบบวงกลม ก็จะวกไปที่ซอยลมมณี ซอยเนี้ยเขาก็จะมานั่งดริปกาแฟกินกันครับ แล้วก็ของขายก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง เป็นแบบชิคๆแนวโบฮีเมียนมินิมอลซึ่งซอยเนี้ยใครที่มาย่านชิโนโปรตุกีสเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ครับ หลังจากเที่ยวย่านเมืองเก่าชิโนโปรตุกีสเรียบร้อย ตรงปลายทางของซอยลมมณีเนี่ยก็จะทะลุถนนดีบุก ถึงที่จอดรถได้เลย เราไม่ต้องเดินวนกลับนะครับ ในวันนี้ฝนตกเยอะมากก็ plan เราก็เลยต้องเปลี่ยนจริงๆเราจะมี plan ไปเที่ยวอีกสัก 2-3 ที่ เราก็เลยต้องเปลี่ยนไป ทานข้าว แล้วก็ เตรียมเช็คอินเข้าที่พักเลย เราพักที่ โรงแรมโนโวเทลกมลาบีชเรากะว่าจะมา slow life นอนชิลๆดูวิวทะเลกันสำหรับห้องพักที่โนโวเทลกมลาบีช ก็เราจองเป็น Ocean Suite ไว้นะครับ ในห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องขนาด 72 ตารางเมตร ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ จะมีการแบ่งสัดส่วนห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องอาบน้ำ ห้องแต่งตัว ไว้อย่างลงตัวมากครับ ถ้าจะมาแบบ slow life เนี่ยผมแนะนำนะ Ocean Suite เนี่ยลงตัวมากครับ นะครับ ก็ พื้นที่ก็ประมาณนี้นะครับ มีตู้เย็น มี เครื่องทำกาแฟให้นะครับ มีทีวี มีโต๊ะทำงานนะครับ ห้องนี้ก็ด้วยความที่พรีเมียมอันหนึ่งก็คือติดสระว่ายน้ำแล้วก็ติดหาดเลย แล้วก็ อันนี้เป็น ห้องนอนนะครับ มี baby cot นะครับ แล้วก็ มีเตียงนอนนะครับ แล้วก็มีโซฟา ระเบียงให้ ดูวิวชายหาดอยู่นะครับ ในห้องนอนเนี่ยนะครับ มันก็เชื่อมติดกับ ห้องน้ำ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ เป็น shower ครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันข้างล่างในส่วนของสระว่ายน้ำริมทะเล แล้วก็ห้องทานอาหาร มาเจอกันที่ข้างล่างเนาะบ๊ายบาย สวัสดีภูเก็ตวันที่ 3 ก็วันนี้เราอยู่ที่หาดกมลาบีช บรรยากาศเงียบมากๆเลยครับ แต่ยังพอมีนักท่องเที่ยวเดินชายหาดนะครับ เงียบแต่ว่าไม่เหงาเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าภูเก็ตเพิ่งจะเปิดเมืองหลังจากโควิดมาได้ประมาณ 2 สัปดาห์ นักท่องเที่ยวก็เลยยังไม่เยอะเท่าไหร่ วันนี้มันมีคลื่นแรงพอสมควร พี่ที่เขาให้บริการเซิร์ฟเขาก็บอกว่ายังไม่ควรที่จะเล่น เราก็เลยพาน้องเน็บมานั่งชิลๆริมชายหาดกันดีกว่า ที่โนโวเทลกมลาบีชบรรยากาศดีมากๆครับ แล้วก็สะดวกสุดๆ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยติดกับชายหาดเลย เดินลงมาก็คือถึงชายหาด น้องเน็บก็นั่งเล่นทราย ฟินอะผมว่าฟินมากๆ ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานเนี่ยพามาเล่นได้ครับ เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวเราไปล้างตัวแล้วก็ไปว่ายน้ำกันต่อ สำหรับเทปนี้ผมก็ต้องขอ Rest in Peace RIP กับ GoPro Max ด้วยครับ โดนคลื่นทะเลสอย ดับไปเรียบร้อย ทริปที่เหลือในวันนี้ก็คงต้องใช้กล้องมือถือ insert แทน เดี๋ยวจะมีถ่าย insert ภาพมาฝากกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปเล่นสระว่ายน้ำที่โรงแรมกันครับ ที่นี่ก็จะมีสระเด็กสระผู้ใหญ่ก็เป็นมาตรฐานของทุกโรงแรมนะครับ ก็น้องเน็บสนุกมากกับทริปครั้งนี้ คิดว่าถ้าเดี๋ยวเราเช็คเอาท์กันแล้วเนี่ย น้องเน็บน่าจะหลับบนรถแน่นอนครับ และมาถึงตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ที่หาดไม้ขาวและอัปเดตกันนิดนึงนะ ถ้า search Google Map ไปหลงแน่นอนครับ เดี๋ยวผมทำ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ ที่หาดไม้ขาวตอนนี้เขามีลานจอดรถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาจอดนะครับ แล้วก็จะมีรถ3ล้อพ่วงเนี่ยให้บริการพาไปที่หาดไม้ขาวสะดวกมากๆครับ ค่าบริการก็แค่คนละ 20 บาทเองครับ3ล้อพ่วงเขาก็จะพาเรามาส่งจนถึงหาดไม้ขาวเลยครับ และตอนนี้เราก็ถึงหาดไม้ขาวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมถ่ายรูปเครื่องบินขึ้นลงผ่านบริเวณหาดไม้ขาวกันครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งจะเปิดเมืองภูเก็ตใหม่ๆ มันก็เลยไม่ค่อยมีเครื่องบินขึ้นลงกันเหมือนตอนช่วงก่อนโควิดครับ แต่ Neph Journey สักอย่างเดี๋ยวเอารูปมาฝากครับ ครับจบแล้วสำหรับ EP 17 เที่ยวภูเก็ตก็มันเด็ดมาก จริงๆครับ ใครที่มี plan ที่จะเที่ยวหลังโควิด ขอแนะนำว่าให้ท่านมาที่ภูเก็ต แล้วท่านจะประทับใจอย่างแน่นอนครับ รายการ Neph Journey ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า Have a nice day บ๊ายบาย แชร์ให้ด้วยแชร์ ไลค์ให้ด้วยไลค์ไม่ต้องไปมองใครกด Subscribe ให้ด้วยนะ ช่อง Neph Journey ขอแค่วิว อีกแค่ล้านวิวแล้วจะพาไปเที่ยวทุกที่เลย ช่อง Neph Journey ขอแค่วิว อีกแค่ล้านวิวแล้วจะพาไปเที่ยวทุกที่เลย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Neph Journey ด้วยนะครับ
Neph Journey กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆนะจ๊ะ